คราวนี้ ความเชื่อเช่นกันท่านผู้ชมครับ สำหรับใครที่เชื่อเรื่องของพญานาคนะครับวันนี้ทีมงานข่าวของเราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุดรธานีส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามได้จากรายงานของทีมงานข่าวเราครับ
ทีมข่าวมีโอกาสได้รับคำเชิญจากคุณอานนท์แสนน่าน อดีตนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดัง ให้มารู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่ง ที่คุณอานนท์บอกว่า หลังจากวางมือทางการเมืองแล้ว ก็หันมาทุ่มเทให้กับสิ่งนี้ทั้งตัวและหัวใจ นั่นก็คือธรรมสถานพ่อปู่ศรีสุทโธนั่นเองครับ สำหรับธรรมสถานพ่อปู่ศรีสุทโธเกิดขึ้นจากการที่คุณอานนท์มีประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาค โดยเฉพาะเรื่องของเงินทองโชคลาภจึงทำให้เกิดความรักความศรัทธาในองค์เจ้าปู่ที่เปรียบเสมือนพ่อกับลูก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้เนรมิตพื้นที่ ห้า ไร่นี้ขึ้นมา เพื่อสร้างปราสาทแห่งนี้ตามความเชื่อของตน โดยอ้างอิงจากปราสาทภูเพกหรือพระธาตุภูเพกโบราณสถานขนาดใหญ่บนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร ที่เชื่อกันว่าเป็นปราสาทศักดิ์สิทธิ์
บางคนอาจจะว่าทำไมใช้ชื่อคำว่าปราสาทพ่อปู่ศรีโธ เพราะว่าความเป็นพ่อลูกนะครับ ผมเองก็ถือว่าเป็นลูกของพ่อปู่ศรีโธนะครับ เดี๋ยวก็องค์ที่ด้านหน้านะครับ ที่ปราสาทเนี่ยจะมีองค์พญานาคสององค์ องค์ด้านขวามือจะเป็นองค์แม่ย่านะครับศรีปทุมมานะครับ องค์ซ้ายมือจะเป็นองค์แม่ย่าสร้อยศรีสุดานะครับ เป็น พระเหสีของพ่อปู่ศรีโธนะครับ นี่ก็เป็น เจ้าจอมนะครับของพ่อปู่ศรีโธ
สำหรับธรรมสถานพ่อปู่ศรีสุทโธ นอกจากจะมีการประดิษฐานรูปเหมือนขององค์พญานาคแล้ว ยังมีท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง สิบห้า เมตร ว่ากันว่าสูงที่สุดในภาคอีสานให้กับผู้ที่ศรัทธาได้สักการะกันอีกด้วย โดยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการ เริ่มในวันที่ สิบ เมษายนนี้เป็นต้นไป
ครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็จตุรเทพทั้งสี่พระองค์นะครับที่ดูแลโลกมนุษย์ นะครับ ก็ตรงนี้สร้างเพื่ออะไร สร้างทำไมถึงสร้างใหญ่ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของภาคอีสานที่องค์ใหญ่ที่สุดนะครับถึง สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็เราสร้างด้วยบุญบารมีไม่ถึงปีนะครับ สร้างเสร็จนะครับ เพราะว่าได้พลังศรัทธาจากครูบาอาจารย์ แล้วก็สายมูหลายคนเข้ามาร่วมกันสร้างนะครับด้วยกันเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้มากราบมาไหว้ขอพรนะครับ ก็มีแต่องค์ต่างๆนะครับที่เข้ามานะครับ ก็ครบถือว่า ไปที่นี่มาที่นี่มาที่เดียวครับ ครบหมดทุกองค์
หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องงมงายไร้สาระ แต่สำหรับที่นี่แล้ว คือความรักความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค หากใครที่มีความเชื่อ ความศรัทธา ธรรมสถานพ่อปู่ศรีสุโธแห่งนี้ คงจะตอบโจทย์ให้กับท่านได้ไม่มากก็น้อย ที่สำคัญ อยู่ในอำเภอเมืองอุดรของเรานี่เองครับ
หลายคนบอกว่าอานนท์แสนน่านบ้าหรือเปล่าผมไม่ได้บ้านะครับ คือวันนี้นะครับเราทำเราได้เราขอเราได้จริงเลยฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็สายหมู่ทั่วไปว่าวันนี้สร้างด้วยพลังศรัทธาศรัทธานี่คือความเชื่อเราเชื่อเราจึงสร้างเราไม่ได้บ้าแต่ด้วยจิตศรัทธาจริงๆครับ